สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ว่ามาใส่ด้วงไว้ครับ 20 กว่าอัน มาไปยามนำกันครับวันนี้ มันนี่มีโตบ่พี่น้อง ใส่หมายเก่าๆ ครับ หมายที่เคยใส่ไว้ แล้วก็มีฮอยเที่ยวเก่าๆ อยู่ มันสิมีโตบ่ ใส่ไว้นี่สองอันครับ เบิ่งนำกัน มันสิมีโต มันสิเข้าบ่ นี่อันแรก <laughs> อันแรกนี่ครับ <laughs> เอ้ย มาแต่เช้าคือเก่าแหละครับ คนเคยมาแต่เช้า มาแต่เช้า เห็นบ่นี่ มันใส่อยู่ใส่เลยพี่น้อง นี่ โอ้ย อย่างเลยครับ โอ้ย บ่มีโตเลยครับพี่น้อง ใส่หมองละสองอันสามอันไป หาหมายใส่ยากครับช่วงนี้ เขาเจ้าทุบตีนตัวนี้แม่ง ของมาใส่หนูเสยครับ เอา หากินไผมัน หาไผมามันดอก ไปเบิ่งจุดอื่นต่อครับพี่น้อง จุดนี้บ่เข้า อันนี้สองสามหลังครับพี่น้อง ทั้งบ่วงทั้งด้วง ใส่ไว้ มันสิมีโตบ่ มันสิมีโตบ่นะครับ โอ้ย โอ้ย ด้วงนิ่งครับ มันย้ายขั้วหนีไปเลยสิครับนี่ ผมเคยได้ตัวหนึ่งแล้วอยู่นี่ แต่ว่าได้ตัวผู้ไป ตัวแม่น่าจะยังอยู่ เพราะว่าบ่ทันมีคนเข้ามาใส่ โอ้ นิ่งครับ ตัวนี้ต้องขาวจริงนะ หนูบ่ออกนี่ดอก ทางแล่นก็ใส่บ่วงดีดอยู่เด้ ก็บ่เข้า อึ๊บ นี่ครับ บ่วงดีด อู้ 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 มื่น มื่นน้ำหมอก โอ้ อันนี้ก็นิ่งครับพี่น้อง โอ้ หากินบ่หมานในช่วงนี้นะ เอาเป็นหยังครับ ออกมาสูดอากาศยามมื้อเช้า ไปหาอื่นต่อครับ ขี่เลาะยามนะครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นหมายเลาะ ใส่หม่องละอันสองอันไป ใส่เนาะบัดนี้ เรื่องผม ใส่ไปนี่สองอัน โอ้ อันนี้ก็นิ่งสิครับ ตีนหนูท้องขาวนี่หลายครับพี่น้อง โอ้ย อีกอันหนึ่ง มันใส่สองอันครับ ใช่ละ ก็ใส่ห่างกันแต่บ่ นั่นแต่ละ อันนี้ ใส่คนละฝั่ง ใส่ละด้วง โอ้ นิ่งครับ บ่ผ่านเลยพี่น้องเอ้ย บ้า หากินบ่หมานแต่ว่า ได้จักแต้มครับ ดีใจแล้วครับมื้อนี้ พอได้กิน สถานการณ์น้ำหลายๆ แบบนี้ ไปเบิ่งจุดอื่นต่อครับพี่น้อง ไปดูอีกหมายครับพี่น้อง นี่ วงดีดผมสามด้าน ลานหมด ลานที่สี่นี่เด้ นั่นอย่างงอยู่พี่น้อง <laughs> หนูท้องขาว อ๋อ อยู่แล้วครับ ลานสี่ อันนี้บ่ถืก ไปเบิ่งด้วงครับ ไปเบิ่งด้วงก่อน ไปเบิ่งด้วงก่อน ได้ด้วง เอ้า ด้วงล่มครับพี่น้อง เอ้า จังซี่ได้ไหมครับ ให้มันเป็นจังซี่ เอ้า ล่มจังซี่ได้ไหม โอ้ ถืกด้วงน้อยพี่น้อง ถืกด้วงน้อยผม ด้วง 2 นิ้วครับ เอา <laughs> มาแล้วครับ ไป ไปละ หลังไม่มีเนี่ย อีกหลังหนึ่ง ผมใส่ไปใส่ปะ พี่ อุ้ย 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 ตกหลุม เอาหลังนี้ก็ดีดพี่น้อง ไม่ สองตัวเลยพี่น้องบัดนี้ สองตัวเลี้ยงเลยครับ สองตัวเลี้ยงเลยปะ เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อน โดนสองตัวเลี้ยงเลยพี่น้อง อีกอันนึงครับ ผมหมังมาตัวโดนแล้วครับ ไฮ่นี่ ไฮ่นี่มันเคยมีฮอยตีนยาง ขอให้ยางผ่านด้วยนะครับ ด้วง ถืกกลิ่นน้ำหอมปุ๊บแวะบ่เหลือ เอา มันต้องเขาว่าเขาไว้มื้อนี้ เอา ลุ้นกันนี่ครับ มันนี่เขาปะ อันนี้ มันห้อย ตัวฮอยตีน บ่เข้าครับพี่น้อง เอา จุดนี้ได้สองตัวก็โอเคแล้วล่ะครับ เฮ้ย มาแล้วล่ะพี่น้อง สองตัวแล้ว หม่องเดียวเลยครับ ไปเบิ่งตัวครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บ พอเก็บ หรืออยากเก็บโซนนี้กันนะ นี่ครับ หมายผม ป่าเขาครับ จุดเดียวช่วงนี้ บ่ทันเขา บ่ทันแก่ปานใดพี่น้อง เพื่อละ ใส่อยู่นี่สองอันครับพี่น้อง ใส่อยู่ข้างทางเลย ย่านตะหมาลงเอา โอ้ อันนี้นิ่งครับ ฮอยตีนหนูท้องขาว ฮอยตีนหนูผม ก็จะมีฮอยยางครับ พอเถื่อมันเชื่อมมาช่องเดียวกัน ผมก็ใส่ละเลยล่ะ เพราะว่าหาหมายใส่ยากไปแล้ว เอา อีกอันหนึ่งครับ นี่ เราก็ไปต่อพุ่นอีก โอ้ย นี่ก็นิ่งครับพี่น้อง นิ่งสิครับ ต้องให้กัดหยาพี่น้องเอ้ย อู้ เอา ไปทางคุณต่อครับอันนี้ ไปถ่ายเบิ่งเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันไกลกัน นี่ก็เป็นอีกท่งหนึ่งครับ ท่งที่ใหญ่เติบกว้างเติบ แต่ว่าบ่ทันกล้าเข้าครับ เพราะว่าหมาตัวนี้มันฮ้าย มันเคยกัดด้วงผมเสีย อ๋อ ที่นี่หลังหนึ่งพี่น้อง แม่นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย ใส่ละ เอาแล้ว มันโดนอะไรสิพ่อ คือหมายเสียพี่น้องบัดนี้ ด้วงนี่เหรอ มันใส่ไปนี่บ่แม่นติ เห็นเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ โดนเล่นแล้วมั้งครับ โอ้ย เราต้องไปเช็คเบื้องนอกกันครับบัดนี้ บ่เห็น นี่หยังวะ นี่นี่ครับ นี่มีตัวบ่ ใส่สาวๆ ไปครับ น้ำแห้งมา ใส่ละด้วง ด้วงของนี่เหรอ เอา ด้วงเขาบ่เห็นนะพี่น้อง เอาหรือบ่ ไอ้ยา ใช่ละ โอ้ นี่ โอ้ ถือครับ ไปหลังนั้นก็บ่เห็นเนาะ บัดนี้พี่น้องเอ้ย บ่เห็นหอดหมาย บ่เห็นหอดด้วง ไปต่อกันครับ ถึงแล้วครับ หมายนี่มีเก้าหลังครับพี่น้อง กับหมายป่าข้าวสุกครับ ที่ใส่ไปรอบที่แล้ว มันสิมีโตบ่ ใส่ตัวละ นี่อันหนึ่งครับ นี่ มีตัวไหม โอ้ย นิ่งครับ พรานแอดเพิ่นว่าเพิ่นตีบ่อยู่ครับแถวเนี่ย เพิ่นใส่ข้าวโพดครับตะกี้ ใส่ข้าวโพดตีหนูบ่อยู่ ว่าหนูเลียดอาบข้างย่างพะนะ ผมก็เลยมาซ้ำให้ครับ ซ้ำแล้วมันมีตัวบ่ ว่ามันตายไปแล้วบุ ใส่ไว้ข้างๆ ครับวะ นี่ ใส่เสียงๆ ดวงเท่านั้นแหละครับ โอ้ นิ่งครับ เห็นหน้าปากดวงแผ่ๆ อยู่ อุ้ย ไปกันเรื่อยๆ นะครับ นี่ อุ๊ย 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 เป็นไร ด้วง เพื่อนตะหมาย โอ้ นิ่งครับพี่น้อง ทงนิ่งที่ได้กินบ่ เอาไปเบิ่งอีกชุดหนึ่งครับ ใกล้ๆ กัน อยู่ฝั่งนี้ละ ไป เนาะ ไปลุ้นนำกันพี่น้อง มันจะมีตัววะห้องนี่ มันจะเหลือตัววะ ผมใส่ไปใส่เนี่ยละบัด หมายได้วะ เอ้า มันเสียอะไรที่นี่ โอ้ย เสียแล้ว เป็นนาสุกข้าวสุกครับ แต่ว่าบ่ค่อยมีหนู คันแท้มันแปนเกินไป คันแท้แปนแล้วก็ ผมมาใส่ซ้ำหมายเก่าของเก่าซื่อ เอ้า นี่เด้อ โอ้ หนูน้อยพี่น้อง <laughs> ทางยางครับ ว่าแต่ทางยาง ว่าแต่มีทางยางมาแม่นรถพี่น้อง อ๋อ มันชุดลูกมันนั่นบ่ ตัวใดเป็นตัวหนึ่งอะบ่ ขอโทษทีนะครับ ไล่เขา ไล่คุยงานคุยหยัง อ๋อ อันนี้บ่ถืกครับพี่น้อง ว่ามันหนูพุก มาเมียนตัวนี้ หนูท้องขาวตัวนี้ ก้อนขุยใหญ่สิเนี่ย ไปใส่ถิ่มไว้เลย เอา มันสิมีโตบ่พี่น้อง นิ่งครับ อันนี้ฮูเก่าครับมื้อนั้น คิดว่ามันเหลือโตบ่ เหลือโตบ่ มีโตเหลือบ่พี่น้อง เหลือก็สิเหลือลูกมันนะครับ ด้วงนิ่งครับ บ่วงบ่ดีดเลย บอก ด้วงครับเลย ด้วงเป็นได มีตัวบ่ โอ้ย ด้วงก็นิ่งครับ แบบเป็นน้อยนะ เอา ผมเก็บบ่วงก่อนครับบัดนี้ แล้วค่อยไปสรุปยอดกัน ข้าเทื่อมันหาบ่เห็น ข้าเทื่อด้วงหาบ่เห็นอีกครับ สรุปยอดครับพี่น้องมื้อนี้ สรุปยอดกะ เช้านี้กะ นี่ครับนี่ หนูพุกสามตัวครับ หนูท้องขาวอีกสามตัว ติดบ่วง ผมบ่ค่อยได้ถ่ายลงครับ หนูท้องขาว เป็น โบนัสกันละกัน ได้ขึ้นมาเพิ่มครับพอได้ผัดกินลูกน้องอยากกินผัดพะนะเลยเอามาใส่ให้ เอา บ่เป็นหยังครับมื้อนี้ พอได้กินนะครับสามแต้มหมานอยู่ กับด้วง 22 หลัง ด้วงหายไปหลังหนึ่งครับ เดี๋ยวไปนำหาเบิ่งก่อนมันสิพ้อบ่ เอา มันๆ นะครับ นี่นะครับ สำหรับด้วงที่ใส่เหยื่อขี้ไต้ครับ ขี้ไต้ฉีดน้ำหอม บางคนว่าก็บ่เข้า บ่เข้า แต่ว่าของผมกะ นี่นะครับ หากินได้ตลอดครับ หากินแบบนี้ตลอดเลยครับ ด้วงใส่ขี้ไต้ ผมบ่ได้ใส่เหยื่อจักเทื่อ บ่ได้ใส่เหยื่ออ่อยจักเทื่อครับ ไอ้ด้วงนี่ ด้วงชุดนี้ก็เป็นปีแล้วล่ะ แต่หากินนะครับ เพิ่นตลอดนั่นล่ะ เอา บ่เป็นหยังครับ มาอยู่ได้กิน อีสานพรานสปอร์ต หมานไผหมานมันดอก อีสานพรานสปอร์ต อึดเวียกทีม เบิ้มหน้าวังครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ เพื่อที่ได้เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปนะครับ ผู้ใดอยากสนใจด้วงก็เข้าไปเบิ่งใน EP 25 ได้นะครับ สนใจน้ำหอมก็ EP 45 ครับ ผสมให้เบิ่ง ใส่ให้เบิ่งพร้อมครับ หมานบ่หมานบ่รู้ครับ แต่ผมได้กินตลอด ขอบคุณครับ ทุกการติดตามรับชม กดไลค์ กดซับสไครบ์ไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ